เอาไหมกูมา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน ไหนวะ ยิงดิ
อยู่ไหน เห็นละ อืมอุ้ยโดนโดนกู เบิงยิงเลยเบิง ต้นไม้หน้า
แอบแอบแอบกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว แตก
มันกระโดดลงมาแล้วมันกระโดดลงมาแล้ว
เออ มันโดดลงมาแล้วมันล่าแล้วมันล่าแล้ว
ไม่ไม่มันมันไม่ได้ลงมานอกตึกนะมันปา flare มันปา flare
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนนึง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เบิงจัด เพชรมึงอยู่ไหนอะเพชร
ลงมาหากูด่วนลงมาหากูด่วนกูโดนล่าแล้ว
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
โอ้ยเช่นนอนอยู่นี่เลยอ่ะ
กูอยู่ขวาสุดพวกมึงเลย
ลงมาหากูด่วนกูโดนล่าแล้วอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี มันไอตัวไอตัวหัวกะโหลกมันลงมาหน้ากูแล้ว
ใครตี้มาวะ ดี เอฟ
รับเลยรับใครตี้วะ
เฮ้ยนั่นไง
ได้แล้ว
หัวกะโหลกตายหัวกะโหลกตาย
เฮ้ยลงมาสองลงมาสอง
เห็นได้แล้วตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
อยู่ตรงไหน
ตรงข้างกำแพงมีสองตัวลงมาแล้ว
ซอมซอมบี้ตามมันอยู่
เฮ้ยเย็ดแม่นั่งลงมาล่าเราเลยเว้ย
ดีดีดี
เออให้มันมาล่าดีแล้วดีกว่าเราไป
บุกเลย
เห็นดูข้างกำแพงนั่นเนี่ย
ตายสองหมด ตรงไหนตรงไหนอ๋อเห็นละ
เออ
วินวินถอยขึ้นไปต้นไม้ข้างหลัง
ฝั่งนู้นเลย เห็นไหมปรับโล
มันอยู่อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
กูปรับโลนี่แบบเห็นชัดเลยเฮ้ยมันเว้ย
เห็นละ อยู่ อยู่กูอยู่กู
ได้ได้ได้ไม่ใช่ยังอยู่
เฮ้ย สวยสวย
แตะแตะ
เพชรเพชรสวยมากขอบคุณ
ต้นนู้นอะ
ฝั่งขวากู
ขวามือเออขวามืออะ
เดี๋ยวกูโอบก่อน
ไม่ตาย
นั่นไง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออตายแล้ว
เหลือเหลือเอเคเหลือเอเค
บีบใช่ปะ
โดนโดน
ตายหมด
ตายตาย
สวย
เนี่ยข้างๆเลยน่ะ
เฮ้ยมันยิงกูอยู่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ข้างอ่างวันที่ห่างมา
เออสวยสวยสวยวินสวยวิน
กูยิงฮะ
เออดีแล้วเก็บไปเก็บไปหน้ามึง
เห็นแล้ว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 
ได้ได้ได้ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งฉีกไป
เอ้ยขอยิงตัวเนี้ย
เอาใครได้ก็เอา
เออไปไป เดี๋ยวเอาไปกูให้
จะขอยิงไม่ได้มึงมีของต้องเยอะละ
แต่เลย เปิดละ
ตัวชื่อแม่งคุ้นๆว่ะ
เขาชาร์จเลยเขาชาร์จเลย
กูฉีกกันนะ
ไปเลยกูกูสโคปให้
ไม่ตาย ตายตาย มันเอาไซก้ามา
ยิงใครวะ
ตายตายมันตายมันยิงกับอีกคนนึงอยู่ อีกคนนึงอยู่ตรงโขดหินตรงหน้ากู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมีสาม โอ้ยกูตายแน่เลยกูตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เสียขึ้นมาไอ้สัตว์กับยิงแล้วไง
ตัวข้างล่างเขียนได้ปะ
ตายตายตรงล่างตาย วินวินวินฟังกูนะเกิดมามึงวิ่งมึงวิ่งมาให้ถึงชิดกำแพงเลยชิดกำแพง
ฮะครับว่า
ที่กำแพงมึงเหลือกำแพงตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย ไม่ไม่มีเดี๋ยวก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนวิ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่งมันเกิดมาสองตัว
วิ่งเข้าตึกเลยเหรอ่ะ ครับ
เฮ้ยเห็นแล้วตัวเดิมตัวเดิม
เออเออ
งั้นกูหมอบก่อนละ
อยู่ข้างต้นไม้
กูยังไม่เข้ามาในเกมเลยแป๊บนึง
ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งมันยิงกันเอง
หน้าหน้ากูเหรอ
เออ ตายสองตายสอง
ขึ้นตึกได้เลยวะเนี่ย
เฮ้ยยนตึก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 
ขึ้นเลยเพชรไวเพื่อนขอไวไว
โอเค ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้สัตว์ขึ้นดิ
กูการตัวชีวิตแล้วนะ ขึ้นให้ได้นะเพื่อนสู้ๆ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยอะไร
มันมันไปที่มึงแล้วเพชรระวัง
เดี๋ยวกูกูกันให้อยู่
กูดูไว้อยู่เนี่ย
เพชรกระโดดขึ้นมาเลย เพชรข้างล่าง
ยิงเลยยิงเลย
ข้างล่างมีคนมาสองคนเพชร
ตายปะแตกปะ
ตายตายหนึ่งเพชรข้างล่างตายหนึ่ง
กูตาย เฮ้ยมันโดนยิงอยู่
ตายตายแค่เดียวกัน
เออ
ว่าพอก่อนไหมเอาเซิร์ฟอื่นเถอะไอ้เหี้ยแม่งเยอะ
ไม่ไม่ไม่สู้เลย
หาสู้ก็สู้
เฮ้ยอย่าค้าง ตายตาย นั่นไงเห็นแล้ว
บนเขาเหรอวะ
เห็นแล้วหนึ่ง
เสียงไหมเสียงมึงใช่ไหม
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยค้าง
แตกหรือเปล่า
ตายตายโล่ตาย ข้างล่างเลยติดตีนเขาเลยเห็นละ เฮ้ยอย่าค้างดิ ตายตาย
อืม
ตาย เฮ้ยยิงโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยยิงนะยิงอยู่ข้างสูงอะยิงลงมาได้ ต้องเจอกันหน่อยละ
กูมาแล้ว
ตายตายอีกตัวหนึ่ง
ข้างล่างมีคนปะวะ
เยอะยิงกูอยู่ในหนึ่งตัวเนี่ย
เดี๋ยวกูตุยหลังให้ ไม่รู้จะรอดด้วยเกิดมา
ตายอีกหนึ่ง
เด็ดแม่เก็บไปสาม